ตกใจทั้งไอจี พระเอกดังโชว์หน้าเขียวช้ำ แฟนๆแห่คอมเมนต์สนั่น เป็นอีกหนึ่งพระเอกมากฝีมือของวงการบันเทิงไทย แถมยังเก่งเรื่องบู๊เป็นอย่างมากสำหรับนิว วงศกร ปรมัตถากร บอกเลยว่าความสามารถของหนุ่มคนนี้ตีบทแตกกระจุยทุกเรื่อง ไม่ว่าจะได้รับบทไหนก็ยังได้รับคำชมจากแฟนละครอยู่เสมอ ล่าสุดในหนุ่มนิวได้โพสต์คลิปหลังจากที่ถ่ายทำคิวบู๊พร้อมทั้งโชว์ใบหน้าเขียวช้ำเลือดอาบพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ตอนรับเล่นเขาบอกว่าเป็นละครยืนคุยกันสบายๆ ไม่เปียกไม่บู๊ไม่สู้ไม่เอฟเฟกต์ เรือนชฎานาง หลังจากนั้น มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความทุ่มเทกันมากมาย และบางคนที่ไม่ได้อ่านแคปชั่นก็ยังแอบตกใจเล็กน้อย ยังไงก็รอชมละครเรื่องนี้กันค่ะ เพราะดูแล้วเจ้าตัวนั้นเล่นเต็มที่จริงๆ